Khlong Ong Ang นะครับเพิ่งเปิดใหม่ครับคนเยอะมากครับวันนี้ก็จะมาพายเรือฟรีครับแต่คงไม่ได้พายแล้วครับคิว260อันนี้เพิ่งยังไม่ถึง200เลย
นะครับแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับถ้าจะมากันนะครับขอให้มาช่วงเวลา วันธรรมดานะครับ Khlong Ong Ang นะครับก็มีประวัติความเป็นมายาวนานครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะฮะเป็นส่วนต่อขยายจากบางลำพูซึ่งเป็นเส้นทางรอบกรุงนะสมัยก่อนก็เคยเป็นที่อยู่ของชาวมอญทำโอ่งและก็อ่างจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ครับ ก็จะเป็นสะพานเหล็กมาก่อนนะประมาณเมื่อยังบูมอยู่ประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะผมก็เคยซื้อนาฬิกามาขายต่อที่ต่างจังหวัดเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอดีตแล้วครับก็เป็นวันๆเป็นประวัติศาสตร์แล้วครับตอนนี้โดนรื้อ
ครับเพื่อนๆครับเบื้องหลังที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็เป็นคลองโอ่งอ่างนะครับเพิ่งเปิดใหม่ครับคนเยอะมากครับวันนี้ ก็จะมาพายเรือฟรีครับแต่คงไม่ได้พายแล้วครับคิว260อันนี้เพิ่งยังไม่ถึง200เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ คงเป็นโอกาสหน้าแล้วกันค่อยซื้อเรือมาพายเอง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าเขาขายอะไรเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ เราไปกันเลย ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผู้คนก็จะเยอะมากหน่อยนะครับ ก็ผมมาน่าจะผิดวันผิดเวลาด้วยแหละครับ ปกตินะครับแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับถ้าจะมากันนะครับขอให้มาช่วงเวลา วันธรรมดานะครับ ก็จะดีกว่านี้ครับ ครับส่วนด้านในนะครับก็จะมีสตรีทฟู้ดต่างๆนะครับมีอาหารการกินเยอะแยะมากมายนะครับให้ เพื่อนๆได้มาชิมช็อปใช้นะครับคนละครึ่งกันนะครับ โอ้โหดูด้านในดิครับมีพ่อค้าแม่ค้าเพียบเลยครับข้างในก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับมาแวะชิมกันได้นะครับ เจ้าสุดเด็ดครับมี ขนมนมเนยครับให้น้องๆหนูๆนะครับพวกแม่นะครับมากันเป็นครอบครัวนะครับแล้วก็ มีของปิ้งย่างครับตามข้างทางครับสตรีทฟู้ดครับมีหลากหลายครับมีให้เลือกกันเยอะแยะมากมายครับลองมา ชิมกันได้นะครับ นี่ครับ พ่อค้าก็กำลังปิ้งย่างกันอยู่เลยครับตอนนี้ นะครับ ดูท่าทางน่าจะอร่อยอยู่ ต้องลองดูครับ นี่ครับผมไปที่กุ้งนะครับกุ้ง ตัวโตๆใหญ่ๆเลยครับกำลังปิ้งย่างกันอยู่ ครับซูมเข้าไปในถาดนะครับ ดูน่ากินเหลือเกินครับพี่น้องครับ เตาถ่านร้อนๆนะครับ นี่ครับซูมเข้าไปที่เตาถ่านร้อนๆกำลังคลุกรุ่นเลยครับ ตอนนี้ใครที่ชอบมาปิ้งย่างตื่นเลยครับแม่เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับหอมมันความหอมมันออกมาจาก วิดีโอเลยนะครับ รู้สึก ถึงกลิ่นครับถึงรสชาติครับถึง ความคลาสสิกครับของเตาถ่านนะครับอันนี้มาหากินยากนะครับนี่ดูตัดภาพไปที่บรรยากาศในงานนะครับ นี่ผู้คนเต็มไปหมดครับเยอะแยะมากมายเลยกำลังเดินกับกองไฟครับหา ชิมชอบใช้กัน มา เดินทางมาก็มีดนตรีครับมี street art มี street food นะครับเป็นเขาเรียกเป็น walking street ครับตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาครับเพราะว่า แต่เดิมเพื่อนๆ search ที่ Google นะครับก็จะเห็นแบบ เป็นข่าวศพลอยน้ำนะครับตอนนี้เขาก็เลยอยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์ครับให้มันดูสวยงามให้มัน ดูสะอาดตาเจริญหูเจริญตานะครับ ครับเดี๋ยวเราไป ชมข้างทางนะครับไป ครับผมที่กำแพงก็มีอาร์ตก็บรรยากาศก็คล้ายๆกับมะละกา ผสมกับจอร์จทาวน์ปีนังครับที่ผมเคยไปครับ นะมีนะฮะ มีตัวการ์ตูนมีน้องๆหนูชอบก็ไปกันแบบครอบครัวนะครับ เนี่ยผมไปในงานเห็น ครอบครัวมากันเป็นครอบครัวกันทั้งนั้นนะฮะโดยส่วนมากนะฮะ
ครับมีซุปเปอร์แมนมี รถนักร้องมีนักดนตรีครับทั้งกีตาร์ทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลนะครับ มีหลากหลายวงเลยครับ แล้วก็ในงานนะครับก็จะมี จัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการปั่นจักรยานนะครับ ปั่นได้ปั่นดีครับ ปั่นนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับลองไป เลือกหาเลือกชมซื้อสินค้ากันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับข้างคลองครับ คลองน้ำนิ่งนะครับน้ำใสๆผมว่าใสสะอาดกว่าคลองแสนแสบไปนะฮะ เราสามารถเอาเรือลงไปพายได้เลยครับพายเล่นครับจาก Khlong Ong Ang ไปรอบกรุงเลยครับไป ทางบางลำพู ไปจนถึงสู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับผมนี่มาสุดทางแล้วมาสุดทางแล้ว เราได้เวลาครับที่จะต้องกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ ครับสำหรับ Khlong Ong Ang นะครับก็มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะฮะ เป็นส่วนต่อขยายจากบางลำพูซึ่งเป็นเส้นทางรอบกรุงนะสมัยก่อนก็เคยเป็นที่อยู่ของชาวมอญทำโอ่งและก็อ่างจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ครับ ก็จะเป็นสะพานเหล็กมาก่อนนะครับประมาณเมื่อยังบูมอยู่ประมาณ สัก10กว่าปีที่แล้วนะผมก็เคยยังซื้อนาฬิกามาขายต่อที่ต่างจังหวัดเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอดีตแล้วครับก็เป็นวันวานเป็น ประวัติศาสตร์ไปแล้วครับตอนนี้โดนรื้อโดน เป็น เรื่องเล่าครับให้ลูกหลานเรียนรู้ต่อไปนะครับ ครับก็ อันนี้ก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่ ครับมี ตลาด ตามข้างทางจัดระเบียบครับดู เรียบร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็เหลือแค่ความทรงจำนะครับเหลือแต่ประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำครับ ก่อนนะครับก็คลองก็ เขาคงจะมี การบำบัดน้ำครับให้ใสกว่านี้ครับจากที่ดูตอนคืนก็มันก็ยังดำๆอยู่นิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ได้ว่า จะออกสีฟ้าๆสวยงามนะ นี่ครับเป็นสตรีทฟู้ด มุมซ้ายอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับผมถ่ายจากกล้อง GoPro Max ครับเป็นกล้อง300องศานะครับ หากคุณสนใจนะครับก็ผมก็จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถไปกด ซื้อไปกดศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบอะไรก็ เราก็ค่อยมา ปรึกษาหารือกันนะครับ ผมไม่ได้ บังคับอะไรนะผมก็ดีนะมุมกล้องมัน ไป test low light นะครับนี่ มุมกล้อง ก็ดูมันจะมากปรับเป็นมุมแคบและมุมวายได้นะฮะ อันนี้ผมก็ใส่ไม้เซลฟี่3 เมตร ครับก็เวลาไปที่ชุมชนนะครับเขาเป็นเขตห้ามบินโดรนนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ แทนโดรนได้นะครับ มันสามารถหมุนได้3 องศารอบตัวครับ แล้วก็ไม้นี่ก็สังเกตไม้จะหายไปนะครับจะไม่เห็นไม้เลย นะครับอันนี้เราจะมาสุดที่เขตสายไฟนะครับ บ้านเราสายไฟเยอะครับอันตราย กลางค่ำกลางคืนนะครับมันมองไม่ค่อยเห็น เราก็ต้องใช้แบบเทคนิค พิเศษส่วนตัวครับในการถ่ายทำครับ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของในช่วงสตรีทอาร์ตครับเป็นรูปภาพ เป็นมุมหนึ่งครับ และเราก็กำลังจะ move ไปในสถานที่ต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับมายังอีกฝั่ง ครับฝั่งหนึ่งก็คนก็จะน้อยบางตากว่านะครับ ดูจะเดินคล่องกว่า อีกฝั่งคนเยอะครับ แล้วมาฝั่งคนเยอะจะเป็นฝั่งที่เขาพายเรือฟรีมา ครับมันเห็นข้างๆข้างขวาก็จะมีเรือกำลังพายไปพายมากันอยู่นะเป็นเรือแคนูครับ แต่แนะนำนะเพื่อนๆนะครับคิวยาวมากครับพอ200 200 300ถ้าเราไหวก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าเราไม่ไหวแนะนำให้หาซื้อเรือยางมาพายเองดีกว่าพายตอนกลางวันก็ได้ครับประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับถ้าเพื่อนสนใจนะครับ กลางคืนมันพายมันสวยก็จริงแต่มันมืดๆมันก็อันตรายอยู่นะฮะ ถ้าเป็นเรือของตัวเองก็เพื่อนสามารถก็พายได้ไกลกว่านี้ครับพาย ยาวนานก็ไม่ต้องจำกัดเวลาด้วยครับ โอเคนี่ครับ ต้นไม้ข้างทางเพียบเลย มีบ้าน อาคารผู้คนครับอยู่ ซ้ายมือครับ เราถ่ายกลางคืนก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับมันอันตรายครับสายไฟระยงระยาง สิ่งกีดขวางเยอะแยะครับทั้งต้นไม้ นะข้างทางนะครับเห็นเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นเป็นมุมโดรนมุมสูงครับ ภาพก็นิ่งอยู่นะครับ ก็เป็นกิมบอลที่ กันสั่นได้ดีมากเลยครับเป็น the best ของ Action Cam นะครับ นี่ Low Life ภาพสวยครับกลางคืนครับ GoPro ก็ไม่ต้องผ่านการตัดต่อเลยนะครับก็ยังสวยอยู่ นะครับเห็นไหมเห็นสีแสงไฟนะครับ มันจะตัดกับ ภาพความมืดด้านซ้ายมือนะโทนสว่างจะอยู่ตรงกลางครับเห็นไหม นะครับ แล้วก็มูฟไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นภาพอีกด้านมุมหนึ่งของคลองโอ่งอ่าง ที่ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งครับที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ครับตอนนี้ เราก็กำลังมุฟไปครับขวามือก็เป็นตึกสูงเป็นซ้ายมือเป็นอาคารพาณิชย์ ของผู้คนครับ นี่แล้วก็ขวามือนู้นนะครับอยู่ไกลๆก็จะเป็นร้านกาแฟ 2-3 ชั้นนะ เขาทำแบบสไตล์เนเธอร์แลนด์สไตล์ยุโรปนะครับอยู่ไกลๆเราจะไป นั่งกินชมบรรยากาศชิลๆด้านบนได้นะครับ ชั้น 3ฝั่งโน้นฝั่งตรงข้ามคนเยอะครับเพราะมันมีของกินอะไรเยอะกว่า ด้านขวามือไม่ค่อยมีอะไรครับ นะครับเราก็เห็นเรือครับคนกำลังพายอยู่คายักกำลังสวนครับ2 ลำ นะครับสวนไปสวนมา ถ้าขออนุญาตให้พายเฉพาะในเขตบริเวณนั้นก็ประมาณน่าจะไม่เกิน1 โลมั้งครับแล้วก็กลับ แต่เรามีเรือเองเราก็สามารถพายได้ไกลกว่านั้นอาจจะพายไปจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียวนะ ก็เห็นแสงสีไฟ ก็จะตัดกันกับเรือ โทนสว่าง เราก็จะปรับ ภาพให้ชัดให้ ชัดเจนครับ โดรน เก็บ